ค่ะวันนี้เราก็ มาเปิด vlog กันนะคะ เราจะพาไปชม ท่านพญาเต่างอยจังหวัดสกลนครค่ะ อยู่ตรงไหนคะพี่ออส
อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนครอยู่ตรงนี้เนาะทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เอ๊ะทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ พญาเต่างอยค่ะ
ถ้าขับมาจากทางสกลนครเห็นป้ายหลักกิโลเมตรให้เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะคะ
สะพาน
ทางเดินไปพญาเต่างอยเราจะผ่านสะพานบุญพญาเต่างอยก่อนค่ะ
อำเภอเต่างอยนะคะตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร โอ้ มีแต่เต่างอยค่ะ มีแต่เต่างอย
สะพานบุญพญาเต่างอย เป็นสะพานข้ามลำน้ำพุงค่ะ วิวดีดีบรรยากาศก็ดีด้วย เราไปเดินชมวิวกันก่อนนะคะ เรามาถึงตอนเย็นๆค่ะ มีการเต้นแอโรบิกด้วยนะคะ ตรงลานทางด้านซ้ายมือค่ะ
พี่เดินมาจากไหนฝั่งไหน ฝั่งนู้นเหรอ สะพานเต่างอยสะพานบุญเต่างอยสวยเนาะวิวสวย วิวสวยมาก เห็นไหมคะ ดูวิวค่ะ ดูวิวสะพาน เป็นสะพานบุญนะคะ พญาเต่างอย สวยมากเลย คุณยาย มาเที่ยวที่ไหนคะ
มาเที่ยวเต่างอย
พญาเต่างอยเนาะ สวยไหม
สวยมากค่ะ
ไปเดินไปค่ะคุณยายเดิน ทางนี้ค่ะคุณยาย คุณยายคะคุณยายทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ไปค่ะไปค่ะ เดินไป
คุณยายอายุ 84 แล้วเดินได้สบายมาก เป็นทางเรียบนะคะ
พญาเต่างอยอยู่นู่นเห็นไหมคะ ท่านพญาเต่างอย เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะคะ
พญาเต่างอยตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะอำเภอเต่างอย ริมลำน้ำพุง จังหวัดสกลนคร
เรามาถึงที่ไหนคะ
ขอพรเสร็จแล้วอยากมาเปิดโชคค่อยขึ้นมา
พญาเต่างอยเนาะ สกลนคร สาธุค่ะ ได้เห็นได้บุญตากันนะคะ พี่ยอดยืนก่อนค่ะพี่ยอดยืนก่อน แม่หญิงยืนก่อนขอถ่ายรูปหน่อย แม่หญิงหันมาก่อน 1 2 3 1 2 3 1 2 3แม่ถ่ายรูปค่ะ1 2 3
เราก็พาชมบริเวณรอบๆพญาเต่างอยนะคะ เต่างอยหมายถึงเต่าที่อยู่บนที่สูงหรืออยู่ริมตลิ่งหรือโขดหินค่ะ ลักษณะสำคัญของพญาเต่างอยคือเป็นเต่าขนาดใหญ่ เกล็ดบนหลังเป็นรูปพระเกจิอาจารย์ประดับตกแต่ง รูปปั้นพญาเต่างอยตั้งอยู่ในสระน้ำที่ล้อมรอบด้วยรูปปั้นพญานาคและเต่าบริวารขนาดเล็กหลายตัว บนหลังพญาเต่างอย ประดับดอกบัวปั้น ในดอกบัวมีสร้อยทองพระของขลังต่างๆบรรจุไว้พร้อมฉาบปิดแน่นหนา โดยเชื่อกันว่าผู้ที่ใส่เครื่องรางของขลังเหล่านั้นจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ใครได้มาสักการะบูชาจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมีโชคลาภกลับไปค่ะ พญาเต่างอยจึงเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสกลนครที่จะมีผู้คนแวะเวียนมาสักการะบูชาขอพรขอโชคลาภ พี่สาวกับสามีกำลังทำสมาธิสักการะท่านพญาเต่างอยอยู่นะคะ ขอให้ทั้งคู่สมความปรารถนานะคะ สายชอบเสี่ยงโชค มาเลยค่ะพญาเต่างอย คุณยายกำลังจับลูกปิงปองนะคะ
951 951
ฝึกสายตาแล้วก็ฝึกความจำด้วยค่ะว่าอ่านตัวเลขถูกไหม ขำๆนะคะ ตอนนี้ทั้งแม่ทั้งน้องสะใภ้ทั้งพี่สาวสามีกำลังทำสมาธิอยู่นะคะ ตรงหน้าท่านพญาเต่างอยค่ะ บริเวณด้านข้างพญาเต่างอยก็จะจัดทำเป็นสวนหย่อมนะคะร่มรื่นมากสวยงามค่ะ เราไหว้พญาเต่างอยเสร็จแล้วเราก็มาอุดหนุนชาวบ้านนะคะ ซื้อน้ำตาลอ้อยถุงละ 20 บาท
คืออะไรนะพี่อ้อยไอพี่อ้อยวะพี่อ้อยน้ำอ้อยเหรอคะไหนไหนดูไหนดูไหนดู
โบราณ
น้ำอ้อยสุดโบราณไหนดูดิใกล้20 บาท
เอาอย่างถุง20 บาทก็พอมั้ง
ค่ะวันนี้เราขอลาท่านผู้ชมไปด้วยท่านพญาเต่างอยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดไลค์พี่อ้อย
กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe
ช่องอะไรคะ
Sister Journey
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย